สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการเล่นเพลงเก่า วันนี้ ก็ประมาณย้อนไปประมาณ 21 ปีที่แล้วเนอะเพลง ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติครับของ Mission 4 Project เจมส์จอห์นนี่วอยและโดมครับผมอ่ะจัดดินน้ำลมไฟมาหน่อย เดิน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  ชิง ชิงดึงดึงชิงดึงดึง ตึงตอกตึงตึง ตอกตึง ตอกตึง ดินคอยหนุนให้เธอได้ยืนทำให้เธอมั่นคง
น้ำในความชุ่มชื่นกับเธอดับทุรนทุราย
ลมคอยต่อชีวิตให้เธออยู่ทุกลมหายใจไฟให้ความอบอุ่นกับเธอส่องที่เธอเห็นทาง ตึกดอกตึก ตึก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  รักคอยหนุนให้เธอได้ยืนทำให้เธอมั่นคง
รักให้ความชุ่มชื่นกับเธอดับทุรนทุราย
รักคอยต่อชีวิตให้เธออยู่ทุกลมหายใจรักให้ความอบอุ่นกับเธอส่องให้เธอเห็นทางรักนั้นนี่ทุกสิ่งรักนั้นนี่ทุกอย่างโอบกอดเธอและฉันเป็นปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่
ปรากฏการณ์ที่ยิ่งกว่าจะหาคำบรรยาย
เป็นปรากฏการณ์หล่อเลี้ยงทุกชีวิตให้ก้าวไป รักนั้นยิ่งใหญ่กว่าดินน้ำลมไฟ ดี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 ชิงดิงดิงชิงดิงดิง ตึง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  ตึงตึงชิ ตึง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 รักคอยหนุนให้เธอได้ยืนทำให้เธอมั่นคง
รักให้ความชุ่มชื่นกับเธอดับทุรนทุราย
รักคอยต่อชีวิตให้เธออยู่ทุกลม